อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อ liquidation ที่มี goodwill มีทุกอย่างโอเค เปิดมาเนี่ย อันเนี้ย เขาบอกว่าหุ้นส่วนมีสามคนดูโลเคมแล้วก็ล็อต อ่ะ เขาบอกว่า แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย เราจะทำการ liquidate นะ จะเลิกกิจการกันแล้ว all cash on hand except สองหมื่น contingency balance ตัวนี้สำคัญนะเว้ย ที่เอาข้อนี้มาให้ทำเพราะแม่งมีทุกตัวประหลาดประหลาดมากกว่าที่เราเคยทำ contingency balance คือเงินสำรองไว้จ่ายค่าใช้จ่ายที่มันไม่แน่นอน นะ
อืม
เงินสำรองที่เอาไว้จ่ายพวกค่าใช้จ่ายที่ไม่แน่นอน นะ คือจะบอกให้ฟังว่าตารางที่เคยสอนน่ะถามว่ามันทำได้ไหม ลืมไปเลยก็ได้ เรามาเริ่มต้นกันใหม่
โอ้โห
ไม่แต่จริงหลักการมันเดียวกัน แต่แค่แบบรายละเอียดมันจะเปลี่ยนไปหน่อยหนึ่งแค่นั้นเอง
ลืม
เออ
ลืมไม่
หมายถึงลืม pattern มันไปเลย เออ แต่หลักการเดียวกันต้องจ่ายล้อจ่ายอะไรจ่ายเหมือนกันหมด
อ๋อไอคน partnership อะ
อืม
อ๋อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วคราวเนี้ย เราก็มาดู เขาให้ balance sheet มาตามนี้ เวลาเราทำเนี่ย ถ้าตารางในรูปแบบใหม่คือ เราจะต้องทำการแยก ตอนแรกที่เราเคยทำมันเป็น asset ตัวเดียวใช่ไหมแต่อันนี้เราต้องแยกเป็น cash กับ non cash วิธีการแยกไม่ยาก cash ก็คือสองร้อยสี่สิบ non cash ก็คือตัวอื่นอ่ะ
อ๋อ
เออ ดังนั้นเดี๋ยวพี่ให้โชว์ cash กับ non cash ดู cash ก็คือสองร้อยสี่สิบตามนี้ ส่วน non cash ก็คือหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ก็คือตัวอื่น วิธีการหา non cash ไม่ยากเลย total asset เราพันสี่ฮะ ลบสองร้อยสี่สิบออกเลย โอเค ง่ายกว่า อืม ดังนั้นก็จะได้ตัวที่เหลือหนึ่งหนึ่งหกศูนย์หรือถ้าใครชอบเอาชัวร์มันก็บวกเลย ตั้งแต่สองร้อยแปดสิบถึงสี่สิบโอเค บวกตัวที่ไม่ใช่ cash นะ แล้วก็ liability มีกี่ตัว เนี่ย payable payable แล้วก็ loan from ด้วยนะ loan from ก็คือที่เราไปกู้เข็มอ่ะ รวมแล้วเนี่ยได้ห้าร้อยยี่สิบ และที่เหลือก็หุ้นของทั้งสามคน เดี๋ยวพี่จะขออธิบายสักสามบรรทัด แล้วเดี๋ยวจะให้จดทีเดียว โอเค
มันตรงตาราง
ตารางตารางเนี้ยนะ โอเค
ไม่ค่ะหมายที่ทำเสร็จ
อ่ะ วิธีการทำไม่ยากนะ step แรก อันเนี้ยจริงๆมันก็ทำเหมือนเดิมแต่มันแค่เรียงใหม่เว้ย step แรกเขาเราจะเปลี่ยนเป็นให้เราแต่ก่อนเราอาจจะขาย inventory ใช่ไหมอันนี้เราจะ offset loan ก่อน offset loan หมายความว่าเราจะหักหนี้ อ่าเราจะเคลียร์หนี้สินกับลูกหนี้ก่อน ก็คือ offset loan ในส่วนที่เป็นลูกหนี้ก็คือไอเนี่ย loan to lot นะสี่สิบ อ่าดังนั้นเราจะเคลียร์หนี้กับล็อตนะ ถ้าเราจะเคลียร์หนี้กับล็อตนะ ก็คือตอนแรกล็อตติดเรา พอเราจะเคลียร์เนี่ยเราก็หักหุ้นของมันออก โอเคหักหุ้นของล็อตออกสี่สิบบาท เราจะไม่เก็บมันเป็นเงินนะหักหุ้นง่ายกว่า เสร็จแล้วคราวนี้พอเราหักหุ้นมันเสร็จปุ๊บเราเคลียร์ลูกหนี้เรียบร้อย เราก็ไปหักลูกหนี้ออกลุงซึ่งลูกหนี้เราอยู่ใน non cash โอเค อ่ะต่อไปคราวนี้ step สองให้เราดูว่ามี goodwill ไหมข้อนี้ ซึ่งข้อนี้มี goodwill อยู่สี่สิบนะ วิธีการไม่ยาก ถ้ามี goodwill คือเราต้องทิ้ง goodwill ไปเลย นะ ใช้คำว่า write off เนี่ยคือทิ้งโอเค เราก็จะทิ้ง goodwill ไปเลยดังนั้นเราก็จะหัก goodwill ออกซึ่ง goodwill อยู่ในส่วนของ non cash ดังนั้น goodwill โดนหักออกไปสี่สิบ แล้ว goodwill ไปหักที่หุ้นใคร goodwill เนี่ยมันเป็นของบริษัทนะดังนั้นเวลาหักคือช่วยกันหัก
เปอร์เซ็นต์
ตามเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า goodwill ช่วยกันหักตามเปอร์เซ็นต์ พอหัก goodwill เสร็จปุ๊บต่อไปไปดู account receivable ลูกหนี้นะ ลูกหนี้เก็บเงินได้เท่าไหร่นะเราต้องไปดูจากตรงนี้ เขาบอกว่าเราไปเก็บเงินจากลูกหนี้มาสองแสน โอเค เก็บเงินจากลูกหนี้วิธีการไม่ยากเก็บเงินจากลูกหนี้ลูกหนี้ลดก่อน ลูกหนี้ลดลูกหนี้เราอยู่ใน non cash นะดังนั้นไปหักที่ non cash แล้วเงินเราเพิ่มหรือเงินเราลด
ลด
เราไปเก็บเงินจากลูกหนี้
อ๋อเพิ่ม
เงินเพิ่ม อ่ะ อ่ะ ต่อไปให้ไปเคลียร์หนี้สินกับเข็ม อ่ะเราติดหนี้เข็มนะ loan from เข็มนะยี่สิบ เคลียร์หนี้สินกับเข็มไม่ยาก เราติดหนี้เข็มก็คือเราเคลียร์โดยการเพิ่มหุ้นให้เข็มไปเลยโอเค เข็มอยู่ไหนอยู่นี่นะเพิ่มหุ้นให้เข็มไปเลยยี่สิบ แล้วเราก็หักในส่วนของหนี้ออกเพราะว่าเคลียร์หนี้กับเข็มเรียบร้อยแล้ว step ต่อไป มีขายอะไรไหม อ่ะดูในโจทย์มีขายอะไรไหม
อืม
โซเนี่ย
สองแสน
เนี่ย
ขายไปสอง
inventory ราคาแสนหกแต่เราเอาไปขายอ่ะสองแสน สองแสนนี่คือเงินนะโอเคดังนั้น inventory อ่ะเอาไปขายแสนหกแสดงว่าเราต้องหัก inventory ออกก่อนแสนหก ซึ่ง inventory เราก็ไปหักใน non cash เหมือนเดิม หักออกก่อนแสนหก แต่คราวนี้เราขายเราได้เงินมาสองแสนใช่ไหมดังนั้นสองแสนไปใส่ที่ cash ได้กำไรหรือขาดทุน
กำไร
อันนี้ขายเราได้กำไรนะ ดังนั้นได้กำไรมาสี่หมื่น
อืม
หุ้นส่วนก็ต้องแบ่งกันได้
อืม
ดังนั้นก็จะเท่ากับสี่หมื่น คูณเปอร์เซ็นต์ ขอลากสูตรเลยนะ
อืม
อ่ะพอขายเสร็จปุ๊บต่อไป pay creditor จ่ายเจ้าหนี้ เรามีเจ้าหนี้ข้างนอกไหม
ไม่มี
เออไอ payable น่ะทั้งหลายนะ สามร้อยกับสองร้อย ดังนั้นจ่ายไปเลยเอ้ย พี่ลืมอ่ะ อันเนี้ยต้องตัดศูนย์ออกสามตัว เพราะว่ามัน in thou ข้างบนมันเป็น in thousand อ่ะ in thousand อ่ะไอ้เลขพวกเนี้ยมันคือเป็นเลขที่ตัดศูนย์ออกสามตัวแล้วเนี่ย in thousand
อ๋อ
แล้วพี่จะใส่สองแสนอย่างนี้ไม่ได้เลย
พี่เข้าใจ
อ๋อ
พี่ต้องตัดศูนย์ออกสามตัวให้หมดทุกตัวเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเอามาบวกลบกันไม่ได้
อืม
เอออันนี้ก็สองร้อย อันนี้ก็
นี่ก็สองร้อย
สองร้อย
ร้อยหกสิบ
เดี๋ยวอันนี้ต้องตัดออกจากสี่หมื่นสามตัว
โอ้ เหลือยี่สิบบาท
เออมันก็นั่นแหละมันไม่ได้เหลือยี่สิบบาทหรอกมันก็แค่ตัดศูนย์ออก
แล้วก็อย่าทำให้มันดูน้อยดีกว่า
เออ
ให้มันรู้ว่าเรายังไม่
หรือไม่มีทางหนึ่งนะถ้าไม่อยากตัดศูนย์ออกสามตัวมึงก็เพิ่ม
ก็ใส่เป็น
ตัวอื่นเพิ่ม
เพิ่มทั้งหมดเลย
ตัดดีกว่า
เออ ปัดเถอะเพราะว่า
มันสูตรมันเยอะอ่ะ
หลายบาท
อ่ะต่อไป creditor ไปจ่ายเจ้าหนี้ข้างนอกมีสองยอดได้สามร้อยกับสองร้อยหนี้ข้างนอกห้าร้อย ลบออกเลยห้าร้อย แล้วก็ถ้าไปจ่ายหนี้ของบริษัทเอาอะไรไปจ่าย เอา cash ไปจ่าย อ่ะพอถึงขั้นนี้แล้วเราก็หายอดตอน ยอด balance ตอน January เงินเหลือเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ
อ่ะลากสูตรเลย <laughs> จะให้พี่โซโล่เลยไหม จนพอเราทำถึงนี่จะบอกให้ฟังว่าพอเราทำถึงนี่ปุ๊บต่อไปเราต้องทำตารางที่สองคือถ้าแต่ก่อนที่เราเรียนเราทำตารางเดียวจบใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือมันก็คือเป็นตารางเราที่แยกส่วนออกมา ตารางที่สองคือ save payment save payment อ่ะจะเอาไว้จ่ายพวก possible loss ทั้งหลาย เราก็แค่แยก possible loss ออกมา ซึ่งข้อนี้พี่ชอบตรงที่ว่า possible loss แม่งมีครบทุกอย่างเลย อ่ะพอเราจะทำ save payment ไม่ยาก เราก็เอาหุ้น อ่ะ เราก็เอาหุ้นอ่ะยกยอดมาเลย หุ้นเก่าอ่ะยกยอดมาเลยหุ้นที่เหลือเนี่ยตรงนี้นะ อ่ะ ลืม นี่ เอาหุ้นที่เหลือยกยอดมา แล้วคราวนี้เราดู possible loss คืออะไรนะ มันจะมีอันแรกก็คือ asset ที่มีโอกาสขายไม่ได้ วิธีการดู possible loss ของ non cash asset ไม่ยาก non cash asset เราเหลือเท่าไหร่ เนี่ย non cash asset เราเหลือเจ็ดร้อยยี่สิบ
อ๋อ
ใช่ไหม ดังนั้นเหลือก็คือมีโอกาสขายไม่ได้ ดังนั้น non cash asset มี possible loss อยู่เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วก็แบ่งกันจ่ายเลย
อืม
เจ็ดร้อยยี่สิบพี่ใส่ลบข้างหน้านะเพื่อคูณมันจะได้กลายเป็นช่วยกันจ่าย เจ็ดร้อยยี่สิบคูณเปอร์เซ็นต์ของทั้งสามตัว อ่าแล้วก็พอจ่าย non cash เสร็จเสร็จปุ๊บอ่าดูยอดคงเหลือ เจอไหมมีใครมีปัญหาแล้ว
มีเป็นรู้
เออมีไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายให้หมดก่อนค่อยเคลียร์ พอคราวนี้พอมันจ่าย non cash asset possible loss เสร็จแล้ว เราต้องไปดูมันมี contingency ไหม เนี่ยที่เราแปลต้นเลยนะ มี contingency ด้วยสองหมื่น ก็คือยี่สิบไปแล้ว นะ ถ้ามี contingency ก็ต้องทำการช่วยกันจ่าย contingency อ่ะช่วยกันจ่าย ยี่สิบ คูณ เปอร์เซ็นต์ อ่ะลากสูตรเลย แต่ข้อที่เราได้ทำในการบ้านอาจารย์ไม่มีเลยนะ contingency goodwill ก็ไม่มี แต่ข้อนี้ให้ทำเผื่อ เสร็จแล้วคราวนี้ต่อไปหายอด balance ยิ่งมีปัญหาหนักกว่าเดิมใช่ไหม ถ้ามีคนมีปัญหานะอย่าลืมว่าถ้ามีคนมีปัญหาหน้าที่ของเราคือ ช่วยกันจ่ายดังนั้นไอเนี่ยรับไปเลยสามสิบแน่ๆเดี๋ยวเพื่อนช่วยจ่ายอยู่แล้ว อ่ะ
ก็เอา
เออสามสิบ คูณเปอร์เซ็นต์ คูณสามสิบส่วนเท่าไหร่
ร้อย
ไม่
ไม่
ห้า
ส่วนห้าสิบ
ส่วนห้าสิบเพราะมันช่วยกันสองคนโอเคสามสิบกับยี่สิบส่วนห้าสิบ อ่าแต่หน้านี้ก็เช่นกัน คูณยี่สิบส่วนห้าสิบ แล้วเราก็ดูว่ามีใครมีปัญหาอีกไหม ถ้ามีคนมีปัญหาอีกรอบ
อ๋อไม่มี
ตอนนี้ไม่มี แต่ถ้ามี ต้อง
ก็
ก็
คน
คือช่วยช่วย
ช่วยกัน
เออช่วยไปเรื่อยๆ
อ๋อ
<laughs> เออ สมมุติว่าไอเนี่ยสมมติไอนี่ลบสามเนี่ย
ไอ้คนกลางต้องช่วย
ก็ คนกลางก็มึงเหลือมึงคนเดียวแล้วมึงจ่ายหมดเลย
มาอีกอะ
<laughs> อ่าเนี้ยแหละคือตารางในรูปแบบที่เราต้องเอาไปสอบ จะจดไหม อ่ะจดก็จด
แคปแล้วไปทำที่บ้านไอ้ยถ่ายแล้วไปทำที่บ้าน ส่งของมา ส่งค่ะ
ไม่เดี๋ยวส่งหมดนี่เลย ส่งหมดนี่เลย ไม่ต้องแคป ไม่แค่จะอธิบายให้เข้าใจเฉยว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมา
เอาอะไรก็ต้องอินเตอร์แล้วไป
อืม
อะไรที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องมีเสียง
พัก
อืม อ่ะ ข้อเนี้ยเหมือนเดิมแยก cash กับ non cash นะ สีเหลืองก็ non cash นะ ส่วน cash ก็ก็ cash อะ cash ก็ cash อะ อ่ะพี่แยกให้แล้ว cash สองแสนที่เหลือ non cash หกหกแปดรวมให้แล้ว แล้วก็ liability ข้อนี้ดีหน่อยมันมีแค่ account payable มันไม่มี loan from นะ แล้วก็ให้หุ้นมาข้อนี้ข้อเสียของมันคือแม่งมีผู้ถือหุ้นสี่คน มันก็ไม่ได้ต่างจากสามคนหรอก แต่แค่มันเขียนเยอะขึ้น นะเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้
มันพูดอะไร
เสร็จแล้วกันเนี้ยเขาให้อะไรมาบ้างข้างล่าง เขาบอกว่า สองหมื่น retain on hand for contingency อ่ามี contingency นะข้อนี้ อ่าค่าใช้จ่ายประหลาดประหลาด
อืมถูกแล้ว
แล้วก็ข้อสองก็บอกลูกหนี้อ่ะไปเก็บมาครึ่งหนึ่ง นะไปเก็บลูกหนี้มาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ inventory เจ็ดหมื่นห้าเอาไปขายสี่หมื่นห้า อ่ะแล้วก็ land เอาไป land เนี่ยเอาไปขายสองแสนห้า ข้อนี้มีสองขาย ไม่ยาก เราเรียงเหตุการณ์เหมือนเดิมนะ step แรกทำอะไรก่อน จัดการ loan ลูกหนี้ก่อน loan to นะ loan to Denver
อืม
อ่ะจัดการ loan to Denver อ่าดังนั้น Denver โดนหักหุ้นนะเท่าไหร่สองหมื่นนะ แล้วก็ หักที่ non cash หักส่วนของลูกหนี้ออก ใช่ไหมสองหมื่นนั่นนะ โอเคแน่ แล้วก็ลูกหนี้เก็บครึ่งหนึ่งลูกหนี้เรามีเท่าไหร่เราก็ไปดู เรามีลูกหนี้อยู่ห้าหมื่นหกแล้ว เก็บครึ่งหนึ่งก็คือ สองหมื่นแปด อ่ะดังนั้นลูกหนี้ก็ได้ได้เงินมาเลยสองหมื่นแปดเก็บมา แล้วก็หักลูกหนี้ออกไปแค่ครึ่งเดียวสองหมื่นแปด ต่อไปมีกี่ขายนะ สองขายฮะ อ่าสองขายก็ขายอะไรก่อนก็ได้ Inventory ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน ขายได้ สี่หมื่นห้าพัน ดังนั้น Inventory ตัวของมา เจ็ดหมื่นห้าพัน แต่ได้เงินมา สี่หมื่นห้าพัน นั่นหมายความว่าขาดทุนไปเท่าไหร่ สามหมื่น
ใช่
ใช่ขาดทุนสามหมื่นเพื่อนก็ต้องทำไม
อืม
ช่วยกันจ่าย ลบสามหมื่นไว้คูณเปอร์เซ็นต์
อืม
เพื่อนช่วยกันจ่าย
อืม
ต่อไปมีเซลล์อีกอันหนึ่งคือ land land อ่ะมันบอกแค่ว่ามันขายไปสองแสนห้า แสดงว่าเราต้องไปดูราคาด้วยตัวเอง land มีมูลค่าจริงในบัญชีเท่าไหร่
แสน
แสนห้าแต่ขายไปสองแสนห้า ถ้าจะ happy เนาะ
ล้านแสน
อ่าดังนั้น land อ่ะลบ land ออกไปก่อนตัว land อ่ะแสนห้า แต่ได้เงินมาสองแสนห้า gain เท่าไหร่
แสน
gain แสนหนึ่งฮะ ดังนั้นก็เอาแสนหนึ่งไปแบ่งให้อ่า กินอิ่มเลยช็อตนี้
อืมได้
อ่าดังนั้น gain ไปแบ่งให้ตามเปอร์เซ็นต์เลย เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้เลย โอเค gain แบ่งให้ตามเปอร์เซ็นต์ และมี pay creditor ไหม
อืม
เจ้าหนี้ payable มีฮะสี่แสน ข้อนี้พี่ข้ามไม่นั่นไปนะ offset loan ของไอ้ loan form เพราะมันไม่มี มันข้ามมา pay creditor เลย เราไม่ได้ไปกู้ผู้ถือหุ้น สี่แสน หักหนี้ไป จ่ายเจ้าหนี้เราอะไรไปจ่าย
แสน
cash ชึบเรียบร้อย เราก็จะได้ตารางแรกมานะ ต่อไป save payment นะ save payment เอายอดอะไรมาตั้งต้น ยอดนี้นะมาตั้งต้น possible loss ที่เป็น non cash non cash ที่ยังไม่ขายเท่าไหร่ เนี่ย
สองหมื่นเอ้ยสามแสนเก้า
สามแสนเก้า ดังนั้น possible loss ที่เป็น non cash สามเก้าห้า อ่ะช่วยกันจ่ายเลย ลบสามเก้าห้า คูณเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้มี contingency ไหม
มี
contingency มีอ่ะ
อืม
อืม
เป็น
เท่าไหร่สองหมื่นนะ
สองหมื่น
contingency สองหมื่นนี่เนาะ
ไม่ ไม่
อ่ะ contingency เหมือนเดิมช่วยกันจ่าย ตามเปอร์เซ็นต์ อ่ะเหลือเท่าไหร่เอ้ยเมื่อกี้ลืมคิดยอดคงเหลือ
ไม่รู้
พอจ่าย contingency เสร็จปุ๊บมีคนมีปัญหาไหม
อืม
ไอ้นี่มีปัญหา
อืม
ถ้ามีปัญหาเพื่อนก็ต้อง
ใช่
ช่วยกันจ่ายอ่ะกูบวกให้มึงไปก่อนเลย สามสองห้าศูนย์ศูนย์
นี่นะ
มึงนี่มันคนบาปจริง อ่ะคูณเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบ
คูณยี่สิบส่วนห้าสิบเพราะว่าช่วยกันแค่สามคนนะสองยี่สิบสิบแล้วก็ยี่สิบ อ่ะอันนี้ก็ คูณสิบส่วน
สี่
ห้าสิบ
เอ
แล้วก็ อะไรนะนี่คูณ ยี่สิบส่วน อ่ะยอด balance อีกรอบ จะมีใครมีปัญหาซ้ำซ้อนไหม
มี
มี ฟันนี่มีปัญหาซ้ำซ้อนก็ต้องช่วยช่วยเหลือฟันนี่หน่อยไม่ใช่จอร์จจอร์จมี
จอ
พอช่วยฟันนี่ปุ๊บจอร์จงานเข้าเลย
อืม
จอร์จมีปัญหาสองตัวช่วยกันแบก
เย็นเวอร์คือรวยสุด
เนี่ย
คือจะไม่น่าเชื่อคนนี้
ช่วยกันแบก คูณยี่สิบส่วนเท่าไหร่
สามสิบ
ส่วนสามสิบเพราะสองคนเนาะ อ่าอันนี้ก็ คูณ สิบส่วนสามสิบ ไม่น่ามีปัญหาแล้วมั้งไอ้สองคนนี้แม่งรวย
อืม
เรียบร้อยเอ้ยอันนี้บวกให้มันสี่พันด้วยลืม ก็จะกลายเป็นว่าคนที่ได้รับเงินออกไปสองคนนี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใช้คำว่านี่ cash distribution ที่ลืมก๊อปมาใส่
เหลือใช้เหลือใช้ อืม
เงินเหลือใช้ เดือนอะไรวะเนี่ย ข้อนี้เป็น Jan ไหมเนี่ย
ใช่
อืม
ใช่
Jan เนาะ
ใช่
ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่มีปัญหา ลอกได้เลย มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ มันก็แค่เพิ่ม ก็แค่เอาไอ้ส่วนที่เป็น possible แยกออกมา
อืม
อืม ลองมาทำข้อที่เราเคยทำไหม เปิดข้อที่อยู่ในหนังสือพี่อะที่จะให้ดูข้อนี้
อืม
นี่พี่อยากให้ดูข้อนี้มาก ข้อที่มัน above อะข้อเนี้ย above อ่ะ ลองเอาลองเอาหลักการเนี้ยมาทำกับข้อธรรมดาดู มันก็ทำเหมือนเดิมอ่ะ แค่แยก cash กับ non cash ซึ่งอันนี้พี่ทำไปแล้ว เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนคำตอบสุดท้ายก็ได้เท่ากับที่เราเคยทำอ่ะ ชื่ออะไรนะ ข้อนี้ เอ่อ มันชื่ออะไรกันบ้าง โอมาฮะ
อืม
เจอไหม
สามหกโอ้โหไหนเฮ้ยเฮ้ยกูไม่เหมือนมึงที่เอากูเพิ่มกระดาษ
อืมอืมอืมทำไม
มัน chap สิบเจ็ดอะลองเปิด chap สิบเจ็ดดูหน้าพี่ปะ
อืม
นะเปิด chap สิบเจ็ดก่อนเปิด chap สิบเจ็ดก่อน
อืม
อืมอาจจะจริงก็เลยสบายกัน
อืม
อืม
ของกูมา
ตัวหนังสือมันจะมีมาแต่ยังอันนี้ใช่ปะอืม
อันนี้ชั้นที่เจ็ด
มีอ่ะไม่มี
มันจะไม่มีได้ไง
มันเลื่อนนะมันมันแบบมันเห็นนะแต่มันไม่ว่ามี
อ่ะ เจอแล้วเนาะข้อนี้ เปิดมาไม่มีอะไรมาก ข้อนี้พี่ไม่ไม่ลบเลขทิ้งเกียรแล้วนะอธิบายอย่างเดียวแล้ว ข้อนี้เปิดมาก็เหมือนเดิมแยก cash กับ non cash ซึ่ง cash มันห้าหมื่นแปดตัวนี้ non cash ก็เอาสองแสนหนึ่งที่เป็น total asset ลบห้าหมื่นแปดเนาะ แล้วก็ liability มีกี่ตัว
อืม
ข้อนี้ liability มีสองตัว อ่ะ ก็รวมกันแล้วได้เก้าหมื่นหกแล้วที่เหลือก็เป็นหุ้น step หนึ่ง loan to มีกี่ตัว มีสองนะ เคลียร์ loan to ก่อน loan offset loan to โอมาแล้วก็ loan to Quake โอมา loan to แปดหมื่นเราก็หัก non cash ไปเลยแปดหมื่นแล้วก็หักหุ้นโอมาไปแปดแปดพันผู้ผิด แล้วก็ loan to Quake ก็คือหมื่นสี่นะ ก็หักไปเลย non cash หมื่นสี่แล้วก็ Quake หมื่นสี่ มีขายไหมข้อนี้
อืม
Inventory sold หมื่นหนึ่ง above book value ขาย above แปลว่าอะไร
มากมาก
มากกว่า แล้ว above book value ไปหมื่นหนึ่งแสดงว่า inventory ในบัญชีเรามีมูลค่าหกหมื่นนะ ขายไปกี่บาท เจ็ดหมื่น ดังนั้นอันนี้ก็มาใส่เลย เราหัก inventory ไปก่อนในบัญชีหกหมื่น แต่เราขายไปเกินหมื่นหนึ่งก็เป็นเจ็ดหมื่น เท่ากับว่าเราได้กำไรมาหมื่นหนึ่งนะ ก็เพื่อนก็ทำการแบ่งกันได้ แล้วก็หมื่นหนึ่งคูณหุ้น เอ้ยคูณเปอร์เซ็นต์หุ้น มีขายอะไรอีกไหม เออมี plant นะ plant หกหมื่นเอาไปขายสามหมื่นสี่ ดังนั้นลบตัว plant ออกหกหมื่น แล้วก็ได้เงินมาสามหมื่นสี่ เท่ากับว่าขาดทุนไป สองหมื่นหกนะ ดังนั้นสองหมื่นหกช่วยกันจ่าย โอเคสองหมื่นหกช่วยกันจ่าย แล้วก็ต่อไป loan from ไม่มีอะข้ามไปเลย pay creditor เท่าไหร่บ้าง เนี่ยเก้าหมื่นหก หัก cash แล้วก็หักหนี้ออก ก็จะได้ยอดคงเหลือมา เสร็จแล้วอันนี้ต่อไป พอได้ยอดคงเหลือมาแล้ว possible loss ของเราต่อตัวแรกของเราคือ possible loss ก็คือไอ้ non cash ที่ยังขายไม่ได้อะหมื่นหนึ่ง นะ non cash ที่ยังขายไม่ได้หมื่นหนึ่ง ก็ช่วยกันจ่ายเนาะตามเปอร์เซ็นต์ มีใครมีปัญหาไหม
อืม
ข้อนี้ไม่มีใครมีปัญหาฮะ ต่อไป contingency ข้อนี้มีไหม
ไม่มี
ข้อนี้ไม่มี contingency ฮะก็ไม่ต้องทำ ไม่มี contingency ไม่ต้องทำแบ่งหุ้นกันแล้วไม่มีคนติดลบ เสร็จแค่นี้แหละ นะ เราก็ลบกันเลยสรุปแล้วแต่ละคนเหลือหุ้นเท่าไหร่ ถ้าเราเอาไปเทียบกับที่เราเคยทำอ่ะจะได้เท่ากันเลย โอเคแต่แค่เนี้ยมันแยกออกมาเป็นสองตารางแค่นั้นเอง Save Payment กับตาราง Distribution นะ
ต้องสอบต้องตีตาราง
ตอนสอบต้องทำตารางนี้ไปด้วย
เขาเขาไม่เขาไม่มีตารางให้ใช่ไหมคะ
ไม่มีกระดาษเปล่าอยู่แล้ว
เปล่าคือให้ตีเองหมดเลยเหรอ
Excel โบ
My God
Excel โบ
มึง
เอ๊ะ